พี่โอเท่มากเลยครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ดูพี่แม็กซ์เล่นสดๆเลย ตื่นเต้นครับ แล้วก็พอมารู้อีกทีว่าได้เล่นพี่แม็กก็ยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่ แล้วก็ชอบเขาอยู่ด้วย ผมรู้สึกว่าเพลงพี่แม็กทุกเพลงนี่ติดหูทุกเพลงเลยครับ เพราะเขามีคอร์ดและเมโลดี้ของเขาที่แบบไม่เหมือนใครครับ มันมี feeling ที่เขาต้องการจะสื่อออกมาจากเพลงครับ ผมว่าในอนาคตผมก็ผมจะเป็นแบบพี่แม็กให้ได้ครับสักวัน
น้องเขาเท่มาก แล้วก็มีความนิ่ง มี character บางอย่างที่ผมชอบ แล้วก็ถือว่าเป็นน้องที่น่าจะอนาคตไกลจำชื่อเขาไว้ฮะ นาย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายตินสัมมาทรัพย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อนายครับ อายุ สิบห้า ปี อยู่เรียนสารศาสตร์วิทยาลัยใหม่ครับ ผมเริ่มเล่นกีตาร์ตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบครับ แล้วก็เริ่มมาเล่นจริงจังก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม ครับ เริ่มเล่นกลองมาก่อนครับ แล้วก็มาเล่นหันมาเล่นกีตาร์ แล้วก็อยากลองแนวใหม่ก็มาเล่นเบสครับผมชอบกีตาร์สุดครับ มันสามารถเล่นคนเดียวได้ครับ แล้วก็มันมีทุกอย่างครบเลย เช่น rhythm เบส เมโลดี้ ผมว่าเสน่ห์ของกีตาร์ก็ทำให้คนอื่นมีความสุข แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขครับ ชอบพี่แม็กครับ ก็พี่แม็กเขามีลูกเล่นที่มันติดหูมากครับ เพราะเขามีคอร์ดและเมโลดี้ของเขาที่แบบไม่เหมือนใครครับ ผมชอบมากครับ ก็อยากจะบอกพี่แม็กว่าพี่เท่มากเลยครับ แล้วก็ผมฟังพี่ทุกเพลงเลยพี่ครับพี่ครับ เห็นพี่แม็กไหมครับอ้าวสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมแม็กครับ
ครับ ผมนายจะมาเรียนกีตาร์พี่ครับ
ถูกที่แล้วครับ อยากกินอะไรก่อนไหมครับ
เอากาแฟครับ
อายุเท่าไหร่นะ
สิบห้าครับ
กินกาแฟได้แล้วใช่ไหม
กินได้
งั้นพี่ขี้เกียจทำเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ
ได้ครับ
เอ่อพี่คันไม้คันมือครับ มีเพลงใหม่ฮะ ได้แกะมายังครับ
แกะมาแล้วครับ
เอ่อแกะมาดูเพลงป่ะครับ
ถูกเพลงครับ
เพลงคือ
ฉันอยากไปทะเล
เอ้ยใช่ครับ ก็งั้นเราไปเลยไหม
ไปเลยครับ
ไปครับ
หากมีเวลา ฉันอยากไปทะเล จะไปเกเร เสเพลกับน้ำตา ทุกคนคิดว่าฉันชอบเข้าป่า แต่ว่านะ ที่นี้ฉันอยากไปทะเล จะอ่าวไทยหรือไป อันดามัน ที่ใดมีแสงตะวันฉันจะไปนั่งร้องเพลง ต่อให้ร้องโวยวายสักเท่าใด ทะเลไม่เคยสนใจ น้ำตาจะเป็นของใคร อยู่กับหาดทรายจะได้รู้ว่า เรื่องใดก็ไม่เข้มกว่า อีกหมื่นพันล้านน้ำตา ในทะเล ถ้าเธอมีเวลา อยากชวนไปทะเล ไปเดินโซเซ โมเมดื่มความเหงา ก็พวกเรา ชอบร้องไห้กับเรื่องเก่า จะเศร้าทั้งที เอางี้ไปเถอะไปทะเล จะอ่าวไทยหรือไป อันดามัน ที่ใดมีแสงตะวันเราจะไปนั่งร้องเพลงเพราะต่อให้ร้องโวยวายสักเท่าใด ทะเลก็ไม่สนใจ น้ำตาจะเป็นของใคร อยู่กับหาดทรายจะได้รู้ว่า เรื่องใดก็ไม่เข้มกว่า อีกหมื่นพันล้านน้ำตา ในทะเล น้ำตา จะของคนหรือของปลา เทียบกันคงไร้ค่า หากไหลบรรจบ ลงเอย ในทะเล
ไปโซโล่ได้ปะ
โอ้โหยังไม่ได้แกะ
เฮ้ยนี่มันง่ายมากเลยดูทรงแล้วน่าจะเล่นได้ A ฮะ แล้วก็จับ ใช้นิ้วโป้งได้ปะ
ได้ครับ
เนี่ยเอาตรง F ครับ
อ๋อ
ใช่จริงๆมันไม่ใช่ F หรอกมันคือ B flat ใช่สองอันแค่คอร์ดสองคอร์ดเอง พอได้เริ่มซ้อมด้วยกันได้แจมด้วยกันก็น้องมี sense ในการแบบว่าเล่นเป็นวงพอเราแบบมี beat ให้เขาเขาก็ตามได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบชำเลืองมองเขาก็เข้าใจว่าแบบเออเราต้องถึงท่อนเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ คือคือมันเป็นช่วงที่เขาน่าจะหาตัวเองอยู่อะไรเงี้ยอยากอยากจะรู้ว่าเขาจะเล่นดนตรีต่อไปในแบบไหนอะไรเงี้ยจะเป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าหรือร้องเพลงอะไรเงี้ยก็ เป็นน้องที่น่าสนใจแล้วก็กวนดีครับชอบ <laughs> ดูไม่พูดดีแบบว่าผมขอขอขอคาโป้เขาเขาบอกไม่ให้ผม เออมั่นใจดีชอบครับ เนี่ยรอบที่สี่จะแบบทิ้งเลย ในสมมติรอบที่สี่นะ ทิ้งทิ้งตรงห้องสอง อ่า แล้วแล้วก็เดี๋ยวน้องขึ้นพี่ร้อง คอร์ด outro ตอนท้าย โอเค one two three มาทิ้ง น้ำตาเนี่ยสมมติว่าผมทิ้งนะ อ่ะเดี๋ยวขอขออีกรอบครับ one two three จบ แล้วก็พี่ก็รอน้อง
จบห้องที่สอง
ใช่ โอเคขออีกรอบครับ อันนี้ทิ้ง free flow เลยแล้วน้องขึ้นเมื่อไหร่พี่ร้อง น้ำตาแต่น้องนับก็ดีนะ
น้ำตา จะของคนหรือของปลา เทียบกันคงไร้ค่า
โอเคงั้นขอ ขอโซโล่ทั้งหมดเลยครับ โอเคครับ one two one two three จริงๆเทคนิคเพลงนี้นะครับไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าผมตั้งใจให้มันแบบเทคนิคน้อยที่สุดฮะก็ ซึ่งตอนที่ผมเขียนเพลงนี้ผมใช้กีตาร์เลเล่ซึ่งจะเป็นแบบกีตาร์จิ๋วลูกครึ่งแบบอูคูเลเล่มันจะขนาดเท่านี้ซึ่งเวลาที่เราเล่นเนี่ยมันจะทดเข้ามาห้า semitone คือแบบเราเหมือนคาบ capo ช่องที่ห้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมเล่นคือตอนนั้นผมไปแต่งที่ทะเลเลย ก็พอแต่งปุ๊บเราก็เลยเอากีตาร์ตัวนั้นไปเขียนเขียนแบบแป๊บเดียว เอ่อถ้าเกิดจะเล่นบนกีตาร์ปกติเนี่ยจะคาบที่ capo ช่องที่ห้าฮะแล้วก็ เวลาเล่นเนี่ย position มันจะอยู่ตรงเนี้ยคือผมเรียกง่ายๆว่าเป็น position ของ key A แล้วกันก็คือแบบ คอร์ด A ผมอยากจะแต่งเพลงแบบ สาม สี่ คอร์ดห้าคอร์ดบ้างอะไรเงี้ยก็คอร์ดแรกเลยนะ verse ก็คือเข้าเลยหากมีเวลา อันนี้คือ ผมเรียกเป็น A ไปเลยนะเพราะว่าเราจะคาบ capo ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นกีตาร์ก็น่าจะเข้าใจนะก็คือเราคาบ capo ช่องที่ห้าแล้วก็เล่น A ไปเลยแต่จริงๆมันคือ D transpose เองครับ A แล้วก็เป็น F sharp minor แต่ผมจับเหมือนเป็น A on F sharp แล้วก็เป็น A on C sharp จับอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เป็น D sus ทู เล่นได้สองโน้ต ก็เป็นอย่างนี้ ก็มันก็จะมีสี่คอร์ดนี้นะฮะในช่วง verse แล้วก็ไปท่อน pre ท่อน pre นี่ง่ายมากสองคอร์ดก็จะเป็น B minor จะเอาไทยหรือไป อันดามัน ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น B minor แต่ผมจับปกติ B minor จับอย่างนี้ แต่ผมจับแบบนี้ ลดทอนลงไปแล้วก็จับให้มันง่ายขึ้น ก็จะมี sound แบบ voicing แปลกๆที่หวานๆหน่อยฮะเพลงนี้เราไปทิ้งตัวที่ทะเลนะฮะ E ฮะไป E ครับ พอไป E ก็เล่นสองรอบจะเอาไทยหรือไปอันดามันที่ได้มีแสงตะวันเราจะไปนั่งร้องเพลง แล้วก็เข้าฮุกปกติฮุกเนี่ย เพลงไทยเขาว่ากันว่าควรจะเป็น major มันจะได้พุ่งๆสดใสอะไรเงี้ยแต่ผมแบบไปทะเลแล้วไปทิ้งตัวทั้งทีเราจะไปแอปทำไมเราก็ต้องแบบร้องไห้ก็ไป minor ครับ เป็น F sharp minor ฮะแต่ผมจับเหมือนเป็น D ผมไม่รู้ D นี่ D อะไรนะแต่ว่ามันไป on F sharp ซึ่งก็จริงๆจับอย่าง F sharp minor ตอนที่ผมจับตอนแรกก็ได้ ต่อให้ร้องโวยวายแล้วก็ไป B minor มีอยู่สี่คอร์ดก็คือ F sharp minor B minor จับอย่างนี้นะฮะ F sharp minor จับอย่างนี้ แล้วก็เป็น A on C sharp แล้วก็เป็น D sus ทู แต่รอบสองครับตอนจบฮุกนะฮะผมเปลี่ยนเป็นลง minor แทนนะฮะจาก D major เป็น D minor นะฮะ ก็ อยู่อยู่กับหาดทราย จะได้รู้ว่า เรื่องใดก็ไม่เข้มกว่า อีกหมื่นพันล้านเนี่ยผมลง minor ปุ๊บมันก็จะหม่นขึ้นทันทีก็จะแบบ เอ่อดูทิ้งตัวดีนะครับเพราะฉะนั้นเพลงผมมันก็จะมีความเศร้าในตัว คอร์ด progression ในช่วง คอรัส แล้วก็ผมก็ไปซิ่งต่อนะฮะที่โซโล่ครับโซโล่นี้ผมทนไม่ได้จริงๆผมขอแปลกหน่อยก็คือ มันเหมือนไปโผล่ที่ คีย์ B flat นะฮะก็ผมเริ่มด้วย A sus ทู ปกติ สมมติอีหมื่นพันล้านน้ำตาในทะเล ก็จะเป็นสองคอร์ดวนๆแล้วก็ผิวปากนะฮะก็จะเป็น A sus ทู แล้วก็จะเป็น F sharp minor เอ้ย F เดี๋ยว F major เซเว่น นะฮะถ้า คิดว่าคาบไว้นะก็ F major เซเว่น ซึ่งมันก็เหมือน A minor on F อะไรเงี้ย ก็จะเป็น feel ผิวปากที่ผมแบบอยากจะพาคนไปดิ่งใต้ทะเลอะไรเงี้ย คือเราไปทะเลอย่างเดียวไม่พอ เราลองลงไปลึกเลย เวลาเราลงไปใต้ทะเลแล้วเรากดดันมากๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นกลับมา พอปลายโซโล่ปุ๊บผมก็จะพาทุกคนโผล่พ้นน้ำขึ้นมา ก็จะเป็นน้ำตา จากของคนหรือของปลา เทียบกันคงไร้ค่า หากไหลบรรจบ ลงเอ่ยในทะเล ครับ ก็จะเป็นแบบคลี่คลายด้วยแบบเอ่อคอร์ดจาก verse อะไรเงี้ย แล้วก็เรามาปิดด้วยคำคมๆจับๆฮะสำหรับเพลงนี้นะฮะ เพลงวันนี้ฉันอยากไปทะเลก็มีอยู่ไม่กี่คอร์ดครับผมประมาณ ห้าหก คอร์ดอะไรเงี้ยเอ่อง่ายๆเลยก็คือเราจะใส่ capo นะครับที่ช่องที่ห้านะฮะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ หรือจริงๆถ้าผู้หญิงเสียงสูงๆก็คาบตรงไหนก็ได้ลองได้ฮะ แต่ที่ผมสอนไปเนี่ยมันจะเป็น position ที่เป็น key A ซึ่งเล่นง่ายมากก็คือ A F sharp minor เอ่อ F sharp minor เซเว่น A on C sharp D sus ทู อันนี้คือ verse นะฮะ แล้วก็ไปที่ pre นะฮะ เป็น B minor กับ E สองคอร์ดวนสองรอบ แล้วก็ hook ก็จะเป็น F sharp minor B minor A on C sharp แล้วก็ D แต่ตอนจบรอบที่สองจะเป็นลง D minor ก็จะเศร้าๆ ส่วนโซโล่นะฮะก็จะเป็น A แล้วก็ไปที่ F major เซเว่น ครับผม ก็ผิวปากไปครับ และสุดท้ายนะครับก็คือเอ่อมันจะมี pulse ของมันก็คือ จังหวะของมือขวาเนี่ยทุกหัวห้องเนี่ยอย่าลืมนะฮะเล่นเบสด้วยครับ มันจะเพิ่มความผึ่งในใจฮะ
จะอ่าวไทยหรือไป อันดามัน ที่ใดมีแสงตะวัน
เป็นไงบ้างครับได้ซ้อมกันแล้ว
ครับ
ผมสอนรู้เรื่องป่ะ
รู้เรื่องมากครับเข้าเข้าใจ
เอาใจเลย เอาเข้าใจหรือเอาใจ
เข้าใจครับ
โอเคได้แล้วมีมีอะไรอยากจะถามไหมครับแบบว่าเผื่อแบบ
<laughs> ก็ผมอยากถามพี่ว่า ในเมโลดี้แต่ละเพลงของพี่นี่พี่มีเทคนิคการคิดยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าให้ผมตอบเรื่องเมโลดี้อย่างเงี้ยผม ผมคิดว่ามันสวยแบบไหนผมก็ใช้แบบนั้นอะฟังเพลงอะไรก็เอามาใช้อะครับฟังเพลงอะไรอยู่อะ
อืม ฟังเพลงพี่นะครับ
โอ้เยี่ยมเลยโหสุดยอด
พี่เริ่มมาจริงจังพวกดนตรีตอนตอนไหนครับ
ก็ ตอนแข่ง The Voice ครับ ก็ผ่านเข้ามา
อืม
The Voice แล้วก็ ก็มาแล้วอ่ะก็ไปเลยดีกว่าเออก็เริ่มจริงจังแต่ผมจริงจังผมจริงจังเลยนะ เออ
ก็ ผมมี
อยู่กับเพื่อนเป็นอย่างงี้ป่ะ
เพื่อน
เออ
ก็
มีวงป่ะ
มีครับแต่แบบไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแบบเป็นตัวเป็นตนแบบ
เล่นอะไร
เล่นเบสกับกีตาร์ครับ
หรอแล้วเล่นพร้อมกันได้เหรอเบสกีตาร์
ก็ถ้า ถ้าวงไม่มีเบสผมก็เล่นเบสให้
อ๋อผมคิดว่าน้องน่าจะ feel แบบ ชอบดนตรีอยู่แล้ว
ครับชอบ
อยากเล่นอะไรก็เล่นใช่ไหม
ใช่
ดีฮะฟังเพลงเยอะๆนะครับ
ครับฟังทุกวันตอนอาบน้ำครับ
เพลงอะไรครับเอาเลย
ทุกเพลงนะครับ
อ๋อโถเอ้ยโอเค
<laughs>
ดีครับมีอะไรถามอีกไหมฮะ
ก็ผมมีของเล็กให้พี่
อะไรฮะ
<coughs> ผมว่ามันเหมาะกับพี่มากเลยครับ
ต้องดีแน่เลย
อื้อหือ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปเฮ้ยเราไม่อยากเอาเราเกรงใจ
เอ้ยผม
จริงปะเนี่ย
ครับ
แลกกับของพี่ป่ะแลกกันป่ะ
ได้ครับ
ผมชอบมากเลยนะที่น้องแบบเด็ดเดทอย่างเงี้ยมันมี character นะเพราะเด็กสิบห้าปกติเขาจะแบบ พุ่งพล่านอ่ะเออตอนผมเด็กๆผมก็แบบพุ่งพล่านพูดไม่หยุดเลยอะไรเงี้ย แต่แบบนี้มัน เป็น character ที่ สร้างไม่ได้นะครับอยากให้เก็บเอาไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยขอบคุณมากแต่เดี๋ยวเอาไปใช้เล่นก่อนนะ
อ๋อได้
<laughs> ก็เดี๋ยวพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
แจมนะ ตื่นเต้นป่ะ
แจม ตื่นเต้นครับ
เอาดีๆตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้น
ต้องบอกไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นก็ได้
เออลุยไปครับ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
แน่ใจนะครับ พี่เติ้ลน้องบอกพร้อมแล้วครับรวมพลังครับพี่แต่อย่าโดนกันเลยดีกว่าครับเพราะโควิดนะฮะหนึ่งสองสามเฮ้
Part jam นะครับ วันนี้ฉันอยากไปทะเลห้าสี่สามสอง
หากมีเวลา อยากชวนไปทะเล จะไปเกเร เสเพลกับน้ำตา ทุกคนคิดว่าฉันชอบเข้าป่า แต่ว่านะ ที่นี้ฉันอยากไปทะเล จะอ่าวไทยหรือไป อันดามัน ที่ใดมีแสงตะวัน เราจะไปนั่งร้องเพลง ต่อให้ร้องโวยวายสักเท่าใด ทะเลไม่เคยสนใจ น้ำตาจะเป็นของใคร อยู่กับหาดทราย จะได้รู้ว่า เรื่องใดก็ไม่เข้มกว่า อีกหมื่นพันล้านน้ำตา ในทะเล ถ้าเธอมีเวลา อยากชวนไปทะเล ไปเดินโซเซ โมเมด้วยความเหงา ก็พวกเรา ชอบร้องไห้กับเรื่องเก่า จะเศร้าทั้งที เอางี้ไปเถอะไปทะเล จะเอาไทยหรือไป อันดามัน ที่ใดมีแสงตะวัน เราจะไปนั่งร้องเพลงเพราะต่อให้ร้องโวยวายสักเท่าไร ทะเลก็ไม่สนใจ น้ำตาจะเป็นของใคร อยู่กับหาดทรายจะได้รู้ว่า เรื่องใดก็ไม่เข้มกว่า อีกหมื่นพันล้านน้ำตา ในทะเล น้ำตา จะของคนหรือของปลา เทียบกันคงไร้ค่า หากไหลบรรจบ ลงเอย ในทะเล อ่าวไทยหรือไป อันดามัน ที่ใดมีแสง
พี่โอเท่มากเลยครับ แล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ได้ดูพี่แม็กซ์เล่นสดๆเลย เสียงก็ใสมาก มีความดีใจมากครับที่ได้เล่นกับพี่แม็กซ์ครับ
ทะเลไม่เคยสนใจ
ตอนแรกคิดว่าพี่เขาจะแบบสไตล์แบบขรึมๆครับแต่พอเจอจริงๆก็พี่เขาก็ใจดีมากเลยครับแล้วก็สนุกครับเป็นคนที่ร่าเริง
เรื่องใดก็ไม่เข้มกว่า
ก็เป็นประสบการณ์ที่หายากมากก็ขอขอบคุณพี่แม็กซ์ครับที่สอนผมแล้วก็ รับผมเป็นศิษย์ครับ แล้วก็เป็นน้องชาย หลังจากที่ผมได้เล่นกับพี่แม็กซ์วันนี้ก็ทำให้ผมมี passion ครับอยาก ไปเล่นกีตาร์ เพิ่มเติมอยากเก่งพี่แม็กซ์อยากมีเพลงของตัวเองครับมีอัลบั้มของตัวเองแล้วก็ อยากให้เพลงผมติดหูครับถ้าผมตั้งใจ ผมว่าผมทำได้ครับ
จะได้รู้ว่า เรื่องใดก็ไม่เข้มกว่า อีกหมื่นพันล้านน้ำตา ในทะเล